สวัสดีครับทุกคน สวัสดีชาว Grow a Garden ด้วยนะครับ <laughs> เนี่ย the fuck เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะออกมาแจ้งข่าวนิดนึงสำหรับคนที่กำลังทำบั๊กไอตัวนี้นี่ไอตัวนี้ผมไปซื้อมาจากร้าน My X Shop อ่ะร้านดีร้านดังร้านประจำเราอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถไปเติมกันได้ร้าน My X Shop ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมจะมาออกแจ้งการว่าสำหรับใครก็ตามที่กำลังทำบั๊กอยู่ ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งทำนะครับอย่าเพิ่งทำเลยหนึ่งในนั้นจะเป็นกูทำบ้างก็ตามนะแต่มันทำไม่ติดสักที ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งทำตอนนี้นะครับผมคนที่ผมรู้จักต่างๆที่ทำบั๊กนี่เสร็จครับผมไม่สามารถเทรดได้ทุกคนเลยครับตอนนี้เหมือนระบบนะครับได้ทำการแจ้งการว่าอ่าผมไม่รู้ว่ามันระบบได้แจ้งหรือเปล่า แต่คนที่ทำบั๊กติดที่แบบว่า cooldown เหลือประมาณอ่าหนึ่งนาทีสิบห้าวิหนึ่งนาทีบ้างสิบห้าสิบห้าวิบ้าง ผมคนที่ผมรู้จักทุกคนนั้นก็โดนปิดเทรดกันหมดเลย ใช่ ผมก็เลยว่าแนะนำว่าอย่าเพิ่งทำดีกว่านะครับผมมันเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าอ่ามันก็เป็นระบบเกมเนาะอืมใช่ แต่ถามว่าเราฝ่าฝืนระบบเกมได้ไหมที่จริงมันก็ไม่ควรนะครับ <laughs> จริงๆมันก็ไม่ควรนะครับผมแต่ว่ามันทำไงได้เนาะเพราะมันเป็นระบบเกมนะครับผมผู้เล่นเขาได้ทำการแบบเจาะหาถึงระบบเกมได้ มันก็เป็นความผิดของแอดมินนะครับผมซึ่งแอดมินก็น่าจะกำลังรีบแก้อยู่ภายในเร็วๆนี้นะครับผมแต่คลิปนี้แน่นอนนะครับผมว่ากูจะมาแหกกฎนะ <laughs> นะครับผมอ่ะวิธีการทำของผมก็คือ ผมจะไม่สอนทุกคนทำอ่าบั๊กไออะไรนะ ผมจะไม่สอนทุกคนทำบั๊กไอตัว ศูนย์จุดห้า นะครับผมแต่ผมจะมาสอนวิธีการทำบั๊กไอตัว cooldown ลดลงจากอ่าเยอะๆลดลงไป สอง นาที จะเยอะแค่ไหนก็ตามแต่ลดลง สอง นาทีครับผมประมาณนั้นเนาะอย่างแรกเลยนะครับผมแน่นอนครับผมปัจจุบัน meta นี้ยังไงก็ยังอยู่อยู่เหมือนเดิมนะครับผมไอดีโลซอรัสอืมใช่ไอตัวพ่นพิษของเรานั่นเองนะครับผมแต่ปัจจุบันนี้ก็มีตัวใหม่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นตัวลิงนะก็คือไอตัวนีโร่เนาะอ่าตัวนีโร่ก็คือ passive มันจะบอกว่าจะทำให้ passive ของสัตว์แต่ละตัวนั้นทำงานได้เร็วขึ้นนะครับผมเล็กน้อยนะครับ small per small position อะไรสักอย่างกูอ่านไม่ออกอันนั้นนะอ่านมั่วนะครับอย่าอ่านตามนะครับแปลภาษาแปลได้นะครับแต่กูไม่แปลกูขี้เกียจอ่ะเอาเป็นว่าเราจะมาสอนวิธีการทำบั๊กแบบง่ายๆ basic ขั้นตอนเลยก็คือลดเวลาลง สอง นาทีนะครับผมอย่างแรกเลยที่คุณต้องเตรียมก็คือลิงครับไม่มีลิงก็ทำไม่ได้นะครับผมอย่างแรกก็ต้องเตรียมลิงนะครับผมอ่าอย่างที่สอง <coughs> ขอโทษนะครับผมแต่ถ้าคุณมีนะ อันนี้เผื่อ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 คนได้ทำแบบพวก craft อะไรประมาณนั้น มันอาจจะลดจากลดจากสองนาทีเป็นสี่นาทีเลยก็ได้นะครับผมไอ้คำว่าลดสี่นาทีก็คือ สมมติเวลาคุณมี ยี่สิบ ใช่ไหมมันจะลดลงเหลืออีกสี่มันจะลดลงไปสี่นาทีก็เหลือสิบหกนาทีอ่าก็คือลบไปสี่นาทีนะครับผมเข้าใจเนาะอ่าเข้าใจตรงกันนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำแล้วกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลย ผมมานี่ก่อนผม craft มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นก็คือ small pet toy นะครับผมหรือว่าของเล่นของ ไม่ใช่นะครับผมหยอกหยอกหยอกนะครับผมไม่ใช่นะไม่ใช่อย่าไปคิดกันอย่างนั้นนะของเล่นของผู้ใหญ่ไอ้บ้าสิ่งแรกที่เราต้องเตรียมกันเลยนะครับผมนั่นก็คือ small pet toy นั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงเลยก็คือ medium toy นะครับผมมันอยู่ไหนวะ medium toy อ่านี่นะครับผมเราต้องเตรียมสองอย่างนี้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมบั๊กเวลาในสวนก็ยังเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับผมผมแนะนำว่าให้ทุกคนนั้นทำการรอเวลาตรงนี้ครับผมจากสิบนาทีให้เป็นประมาณแล้วแต่นะครับผมกูหยอกเล่นไหมครับไม่ต้องรอ <laughs> ก็แค่สลับส่วนเนี่ยมันก็ติดเองนะครับผมอ่าโอเคอ่ะวิธีทำเลยก็คือให้เราทำการเปิดหน้าต่างนี่ขึ้นมานะครับผมแล้วก็สังเกตตรงที่ว่าไอดีโลซอรัสเรานะครับผมมัน cooldown อยู่ที่เจ็ดนาทีนะครับผมที่จริงมันไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกันเลยนะครับผมเราก็แค่กดกดกดแล้วก็สลับส่วนนะครับกูแค่พูดเอาเวลาเท่านั้นนะครับไม่มีห่าเลยเลย <laughs> นะหยอกเล่นนะหยอกเล่นนิดหน่อยนิดหน่อยอ่ะวิธีการทำผมจะไปแบบรวดเร็วกันเลยนะครับผมหนึ่งเลยนะครับผมเราถือ small toy ขึ้นมาเราทำการนะครับผมกดไปที่ดีโลนะครับต้องกดในสวนเท่านั้นนะอย่ากด field ตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นเหมือนการให้อาหารเนาะมันไม่ดีนะครับผมที่จริงมันก็ดีแหละมันที่มันทำยังไงก็ได้แล้วแต่มึงครับเราก็กดไปเลยนะครับผมปั๊บอ่าแล้วก็กดไอตัว small toy ด้วยนะครับปั๊บอ่าเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้บั๊กได้ทำการติดเป็นที่เรียบร้อยสมมติว่าคุณกด tab มาแล้วไม่เจอเวลาที่มันกำลังเลื่อนอยู่นะครับผมบั๊กถูกต้องแล้วนะครับผมโอเคแล้วหลังจากนี้นะครับผมก็รอเวลาให้มันเหลือศูนย์วินาทีนะครับผมรอเหลือศูนย์ก็ได้นะครับประมาณสักเจ็ดวินาทีหรือไม่ก็ประมาณสักสิบวินาทีทำการสลับสวนแล้วก็เก็บไอตัวลิงขึ้นมานั่นเองนะครับผมโอเคไหมครับงั้นเดี๋ยวสักพักขอเวลาไปหนึ่งครับผมรอแป๊บ ก็กูไปเอาน้ำดีกว่าน่าจะทัน เออไม่ใช่ หยอก อ่ามาครับผมตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณสี่สิบวินาทีแล้วนั่นเองนะครับผมเราจะทำการสลับสวนแล้วก็ทำการเก็บลิงขึ้นมานะครับผมถามว่าลงเก็บทุกตัวเลยไหมครับแน่นอนครับผมก็ต้องเก็บทุกตัวดิครับผมถ้าไม่เก็บทุกตัวบั๊กมันก็ทำงานไม่ได้นะจ๊ะเข้าใจไหมโอเคนะครับผมมารอกันหนึ่งนะครับสักครู่สักครู่มันยังไม่ถึงสิบวิผมจะทำสิบวิแล้วกันแต่เป็นไปได้ผมอยากให้ทุกคนนั้นทำตรงเจ็ดวินะครับผมมันจะได้ชัวร์และเมคมากๆสิบวิบางทีบั๊กแม่งก็ไม่ติดนะครับผมอ่ะแล้วผมเอาเจ็ดวิแล้วกันนะไปเจ็ดวิปุ๊บสลับสวนนะครับผมเก็บลิงเก็บลิงเลยนะครับผมเก็บลิงให้หมดเลยนะจ๊ะอ่าเก็บลิงนะครับผมโอเคเก็บลิงเสร็จแล้วนะครับผมเรามาดูที่เอ่อตัวไดโนเสาร์นะครับผม cooldown อยู่ที่เก้านาทีนะครับผมอ่าจากเมื่อกี้สิบเอ็ดเหลือเก้านาทีนะครับอ่า buff ก็ยังอยู่นะครับผม buff อันนี้ก็ยังอยู่นะครับผม แล้วก็อย่าหาวางลิงนะครับผมเข้าใจไหมวางลิงเนี่ยเรียบร้อยนะครับผมบอกเลยว่าเรียบร้อย อันนี้ก็คือบั๊กที่ทำได้อยู่ปัจจุบันตอนนี้นะครับผมเราไม่สามารถลดเวลามันเยอะกว่านี้ได้ ถ้าลดเวลาเยอะกว่านี้ได้ก็คือการวางลิงแล้วก็ออกจากเซิร์ฟรอประมาณ สามสิบ นาทีแล้วเราก็เข้ามาดูว่าบั๊กติดไหมนะครับผมถ้าบั๊กมันติดเวลามันจะลดลงเรื่อยๆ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 เองนะครับผมอ่ะนั่นก็คือบั๊กนะครับผมส่วนอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือว่ามันเป็นจะถามว่ามันนับเป็นบั๊กไหมมันก็นับเป็นบั๊กได้นะครับผมเพราะว่าระบบเกมมันไม่ควรที่จะสลับและเวลามันไม่ควรที่จะค้างอย่างนี้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นบั๊กเหมือนกัน แต่บั๊กตัวนี้อ่ะจะดีกว่าไอตัวอ่าจะดีกว่าไอตัวลิงนิดนึงก็คือไอตัวลิงอ่ะถ้าทำติดอ่ะโอกาสที่คุณจะไม่สามารถเทรดตัวให้กับคนอื่นได้อ่ะศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็คือมึงเทรดให้คนอื่นไม่ได้แน่นอนนะครับอ่ะแต่ไม่รู้ว่าบางคนทำติดก็อาจจะเทรดได้อยู่นะครับผมมันก็ขึ้นกับระบบเกมว่ามันจะป้องกันผู้เล่นให้แบบติดบั๊กไหมอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือบั๊กที่ลด cooldown ที่โอเคที่สุดแล้ว safe ที่สุดแล้วนะครับในตอนนี้สำหรับผมนะ เพราะว่ามันก็ยังสามารถเทรดตัวได้ แล้วก็ยังสามารถทำให้ตัวดีโลของเรานะครับผมลด cooldown ได้ไปตั้ง สี่ นาทีนั่นเองนะครับผมสี่หรือสามไว้หาสิบเอ็ด สิบเก้าเออสามนาทีนะครับผมพูดผิดโทษครับ sorry แต่ถ้าตัวนะครับเราเวลมันเยอะมากๆนะครับผมอย่างเช่นเรามีดีโลเวลร้อยติด rainbow นะครับผม cooldown ปกติอยู่ที่ประมาณอ่าไอ้บั๊กตัวนี้ผมว่ามันจะอยู่ตลอดนะครับผมมันไม่น่าหายไปแน่นอน อ้าว <laughs> โอเคครับผมทุกคนสรุปได้แล้วนะครับผมอย่าหาทำนะครับผมแม่งไม่มีหรอกบั๊กไอเชี่ยแม่งแก่แล้ว <laughs> โอ้ยเจนเดียว บักเจนเดียวแม่งเอ้ยเนาะอ่ะลองหน่อย ลอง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 สมอสมอ อันนี้อันนี้เออโอเคโอเคเดี๋ยวเราสลับส่วนนะครับแล้วก็เก็บขึ้นมากิโลว่างปั๊บอืม เฮีย บั๊กไม่ได้แล้วนะครับผมโอเคครับผมสรุปคลิปนี้นะครับผมอย่าไปหาทำบั๊กกันนะครับผมผมแนะนำแต่ถ้าใครอยากทำนะก็ทำไปเลยเถอะมันไม่ได้ผิดที่ตัวคนเราหรอกเพราะว่าคนเรามันก็อยากรู้อยากเห็นใช่ไหมล่ะว่าบั๊กมันจะติดหรือเปล่านะครับผมไม่ผิดหรอกครับแต่ถ้าโดนการบล็อกการกันไม่ให้สามารถเทรดได้ขึ้นมาอย่าโทษตัวเกมนะครับผมต้องโทษที่ตัวผู้เล่นด้วยนะครับเพราะว่าผู้เล่นนั้นสรรหาไปทำกันนะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้มาแจ้งเตือนอุทาหรณ์กันว่ามีบั๊กอย่าเพิ่งใช้ใจเย็นๆแล้วรอเขาประกาศก่อนแล้วกันนะครับผมเพื่อการเล่นเกมที่สนุกขึ้นแล้วไม่มีปัญหาตามมาภายหลังนะจ๊ะโอเคไหมครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมกันนะครับผมส่วนบั๊กไอตัว cooldown นี้ช่างแม่งครับผมเอาเป็นว่ากูมาแจ้งการแถลงการแล้วกันนะครับผม โอ้ย